สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมพามาดูที่นาครับ อยู่บ้านหนองเรือ ตำบลหนองเรืออำเภอเมืองยะโสนะครับ ที่นาแปลงนี้นะครับ ติดกับห้วยนะครับ ฝั่งโน้นครับจะเป็นบ้านดอนกอง ฝั่งนี้เป็นบ้านหนองเรือนะครับ ที่นาติดห้วยทำเลดีมากครับ ประมาณ 13 ไร่ 2 งานนะครับ ขายในราคาไร่ละ 110,000 นะครับนี่ครับ ติดกับห้วยครับเป็นที่นาบ้านหนองเรือนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ติดต่อผมได้นะครับ เบอร์โทรครับ 089 451 6677 นะครับ 089 451 6677 นะครับ คุณชนะกันนะครับ ที่นาแปลงนี้สวยนะครับ เพราะว่าติดกับห้วยนะครับทำเลดีนะครับ ครับผมพาไปดูนะครับอันนี้ห้วยนะครับทางห้วย ติดกับห้วยนี่มันเป็นต้นไม้อยู่นะครับ นี่ครับผมพาเดินมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดกับห้วยนะครับเมื่อกี้พาไปดูห้วยแล้วนะครับ นี่ครับลงมาที่นา ถนนนะครับตั้งแต่บริเวณหมู่บ้านนะครับ ถึงห้วยเลยครับ ถนนลงมาข้างๆนานะครับนี่นะครับแปลงนี้นะครับนะครับ นี่ถนนนะครับ เป็นถนนตั้งแต่ในบ้านนะครับ ตั้งแต่ถนนจะมีถนนมาถึงห้วยเลยครับครับ นี่ครับฝั่งห้วย ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ